แม่นงานหยังน้อ โอ้ น่าจะเป็นงานบวชนะครับพี่น้องดู
วันนี้เป็นการเตรียมงานแล้วก็ฉลองเต็นท์เราเนาะ พรุ่งนี้ฉลองเจ้านาค พบกับวงดนตรีใหญ่นะครับ เป็นวงของนิ้วชมพู่ วันพรุ่งนี้ใครไม่อยากเอาเมียมาเลยไม่ต้องเอามานะครับ วันพรุ่งนี้ จะรู้ใจแทบสลาย รักเธอแทบตาย สุดท้ายเธอไปจากฉัน เธอไปรักกันตอนไหน ทำไมฉันไม่รู้ทัน คนโง่ก็คือตัวฉัน ที่มันไม่รู้เรื่องเลย ผู้หญิงหน้าตาดีๆ ทำทีเรียบร้อยอ่อนหวาน ที่แท้ก็คือซาตาน นางมารกิเลสตัณหา รักเดียวใจเดียวไม่พอ อ่อนล้าเสกสงกรานต์มา เสแสร้งแกล้งทำมารยา ลับตาเธอคิดนอกใจ วันนี้